ป้าเบิ่งดูหาแม่ตู้มือเจ้านะ
จมนะ ช่วงวันนั้น
เป็นหยังอันนี้นะ
แทงสโลมมันบ่ถึกสิ
อ๋อมือแม่ตู้เป็นนะบ่เบิ่งดูหา
เออ
อืมทุกคนเลย
บ่ได้เมื่อเนี่ยบ่เมื่อมาบ่ว่าดำบ่เป็นเพียง
ป้าเนาะ โดยเจ้าสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านดุงนาคำคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือทางสาวมุกดาวันก็ได้เดินทางมาหา บ้านน้องอุทัยพี่แหละ คือทางเฮากับบ่ได้ลงมาหา2-3มื้อเลยเนาะ พอดีว่าพายุเข้า ทางบ้านสามมุกดาวันทุกคนเลยลักเสาไฟฟ้าหักเนาะก็คือแบบทางเฮาก็บ่มีแบตสำรองเนาะ ก็งดใช้โทรศัพท์ก็เป็นมื้อพู้นแหละทุกคนเลยเนาะบ่ได้ใช้โทรศัพท์ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ๊ยเพราะว่าหลายยายห้างเนาะพ่อแม่พี่น้องสามมุกดาวันก็สิพาเข้าไปหาน้องอุทัยเพิ่นเนาะ คือทางสามมุกมาก็ มากับบ่าวถาวรสองคนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สมอยสมีอยู่เนาะทุกคนเลยก็โอเคเนาะสมุกดาวันกสิพาเข้าไปหาน้องอุทัยโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องคือทางสมุกดาวันกสิพาเข้าไปหาน้องอุทัยเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ทุกคนเลย ว้ามาบัดนี้กะ ทานเพิ่นกะเผาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้น้องเฮาก็เฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิย่างเข้ามาทางในพี่แหละทุกคนเลย สำบายดีเด้อแม่ตู้สำบายดีเนาะ
สบายดี
ว้า เป็นอะไรแม่ใครแน่ละบ่
โอ้ ยไข้แน่แล
บ่ได้ใคร้เนี่ยย่างเยอะทาง
วไข้แล้วก็จะไปโลดแหละ ลุกได้แล้วไปโลดบ่ได้อยู่ได้
โดย มา
มากับไผ
มามื้อนั้นก็
เรา
อันใดก็แม่ตู้
มากับไผแน่มา
อ๋อมื้อนี้ลงมากับบ่าวถาวรเพิ่นมากันสองคน
เราอยู่ดีอยู่ เราอยู่
เออ
โดย
ไม่ได้ เพิ่น
พอดีพบน้องอุทัยสำบายดีเด้อล่ะเด้อป้ามือกระถือกระไพเนาะพากันเฮ็ดอีหยังเด้นี่เนาะ
มันคือร้านนั่น มันนี่ได้แน่แม่
เฮ็ดกินให้สร้างแน่เพิ่นดังไผต้ม
แม่เฒ่า
แม่นแล้วเนาะฝนตกแฮงบ่แม่เมื่อวานนี่
แห้งอยู่
แห้งอยู่
พอดีงามนะ
มวยนุ่ม
บ่มีลมมีแรง
พายุเข้าบ้านลูกแต่ลักเสาไฟหักเป็นครึ่งพุ่นน่ะ
ฟ้าต้นเนาะ
เออ
จนว่า <laughs> น้ำ
เอาในนี้ก็ทางในเมืองก็ล้มมาได้ค่ะเพิ่นว่าว่านนี่
โดยป้าอิหยังแม่ตู้นี่วายบ่ได้ตาวอิหยังนี่นะ
ทั้งที่เพิ่นก็มี ว่าย
ป้าแม่ตู้ว่าหามาน่ะ
บ่ไทยซับแม่ก็ไปเบิ่งเพิ่นหั้นแหละมึงแน่ได้แต่ยอดแต่ยังได้ยาแล้ว
ซับอยู่ไสน่ะแม่ตู้ปลูกไว้บ่อยน่ะ
บ่ไปเอาโคนำเพิ่น
ม
เพิ่นเฮ็ดทานอยู่ในหันแล้วไปขอนะเพิ่น
โดยโดย
เจ้าเช้าหนัง
เพิ่นว่าพอแกง
อืม
บ่
บ่วะ
โดยพ่อตุ
เช้าหนัง
มุกดาวันโอ้ยพ่อตุนี่ลูกมาหาตั้งเท่าใดเทื่อก็บ่เคยจื้อลูกเลยเนาะ
ลุงเลย ได้ยินนะลูกว่าดีเลยนั่ง
อ่าสำบายดีพ่อตู้เนาะสำบายดีเนาะโดยโดย
สบายดีครับ นี่ไปสิ
อืมเว้า
<laughs> จื้อลูกบ่ได้พ่อตู้คนที่ซื้อยาปลุกมาให้พ่อตู้น่ะนะ
บ่ เชื่อนะบ่ ไม่หรอก
ซื้อมาเมื่อนั้น
ซื้อ
ยาก
เด้
มามื้อนั้นเด้ <laughs> เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
เอ้าโอ้สาวมุกดาวันก็บ่ได้ซื้อมาให้พ่อตู้อีกเนาะอันนี้
ชาวงอนนี่หนึ่งสองสาม
โอ้ยสามคงข่อยยังได้
อืม
เขาตีเขาก็ดี ผมไม่เป็นอย่างนี้ผมไม่
ไปนะแม่ไปนุ่งเสือนะ
ลมแดงดี
โดยเนาะอ้าตู้ ใช่มีตู้ได้สำนีบ่น่ะ
อ่ะมานี่แหละมันบ่ได้หลายลูกเอ้ย
เออ
มันนั่นนั่นนะมาหาก็วงใหม่มันฝนบ่ตกใส่ก็แข็ง
อื
หากระตกวานนี่เนาะมันก็ทำนี่แหละ
ม ใช่น้องลั่นไปให้ไหมตู้
โรงเรียน
เอา
เออไปโรงเรียนแล้วบ่
เออ
เอานั่งเชื่อบ่อย
มันบ่ได้อยู่ดอกลูกเอ้ยเรียกวันเบิ่งโทรศัพท์
โดย อ
มันืเขาโรงเรียนละใครแน่
ม โดยโดยตามไปตู้อะลูกก็เอาขนมมาให้
พอเนี่ย ขอบใจลูก
โอ้ขอบใจกันแม่ตู้โดยโดย เออมื้อนี้ก็ทางข่าวสกึบมาก่อนแล้วเนาะ
มาแล้วมาแม่มาแต่นั่นเพิ่นอยู่ในหันจักเพิ่นเข้ามาพี่บ่หรือว่านี่ไรแม่เมื่อยเลยก็บ่ได้ถามเพิ่นเลย
อื
ทักทายเพิ่นก็แม่เขามาเพิ่นก็เมื่อ
ม
ที่แม่นเขามาได้ติก็บ่ได้
อืมโดยโดย โดย
แม่มาแต่หาสามี
ป้าน้องอุทัยนั่นไปซับมาทุกคนเลย
เมื่อยแฮง
โอ้
แม่ว่าให้ซับเอาหากมาแน่เอาหัวมันน่ะนะ
วาย วายเลยเนาะแม่ตู้เนาะวายเนาะ
วาย
โอ
เอาหัวมันน่ะเพิ่นบ่เอา
้ โดย
เสียมก็บ่เข้ามีดก็บ่เข้าเพิ่นจม
อืม
บ่เข้าเลย
มื้อนั้นหาแม่ตู้ลุกบ่ได้เบิดมื้อเลยบ่
โอ้ยสองมื้อบ่ค่อยลุกบ่ได้
ป้าสองมื้อเลยพุ่นน่ะ
เมื่อย
หลังจากนั้นมา ก็บ่ได้มาเลย 2-3 มื้อ
วานนี่ก็ยังเมื่อยอยู่มื้อนี้ว่าสิมาซักตื่มอีกก็ฮอดบ่เห็นท่านหมอก็ได้
อืม โดย
มันก็เป็นบ่ได้แล้วโอ้โธ่
อ่า เอาน้ำมาใส่แล้วเนาะน้องสาวคนงามเรา
มันบ่ได้ง่ายเลยเป็นหยังก็ได้
อืม
ปีนี้แหละว่าได้ไปนำหมู่แน่เล็กน้อย
สิแกงหวายนี่บ่นี่น่ะ
เกียงวายใส่ปลาดุกให้สร้างกินแน่
ป้าคือสิเป็นตาแซ่บแท้เนาะ แกงหวายใส่ปลาดุกทุกคนนะ ทางน้องอุทัยเพิ่นก็กำลังจ่อไผอยู่เนาะ
แล้วก็
โอ้
เจ็บเหรอ
<laughs> เพิ่นยังจ่อไผอยู่ ไปหาแต่เช้าพุ่นบ่นี่น่ะ
น้องก็ไปเข้ามา
เออ
สายแล้วฉันไปเอ้ย
โดย ฝนตกทอว่านนี่บ่แม่อยู่พี่นะหรือว่ามื้อก่อนนั่นก็ตก
วานนี่แหละ บ่
เออ
มันก็ตกวานนี่แหละ
อ้าอัน ลมแฮงคืออยู่บ้านนั้นนางอยู่บ่เนาะ
บ่ได้แฮะบ่ได้มีโพลมวานนี่งามมาดีมันตก
อยู่พี่ โอ้ยบ้านโลหาบ่อยากสิเว้าเลยแม่เอ้ยเฮือนทั้งเฮือนแบบอันหลังคาน่ะเปิดไปตั้งเท่าใดหลัง
อันนั่นนะมันไปเป็นป่องได้อันลมอันนี้ก็ได้
เสียหายหลายอยู่ได้
อันนู้นแม่นั่นนะ
โดย
ไปเป็นป่องบ่แม่นว่ามันไปรวดเลย
เพื่อนพี่อยู่ แบบบ้านนะ
แม่นหั้นแหละ
เออพี่เบิ้ล
มือหนึ่งไปบ่หนึ่งมือหนึ่งไปแนวหนึ่งได้ลม
พอลงไปอยู่นี้ก่อน
โดย
มันไปผม
ก็ได้
น้องอุทัยคือสีหน้าเมื่อยแท้น้องหลามื้อนี้
เนาะ ช่าง มันปีกันเนาะ
<laughs> คือเมื่อยแท้มื้อนี้
ไปพ้นอยู่พ้นสวรรค์เพราะว่าเทิงบักเห็บตกวานนี่
นี่ไง มันปีอยู่นี่
แม่ละบ้านลูกกับพุ่นมาเฮ็บกะโอ้ยแห้งในแม่ตู้เอ้ย
บ่มีบักเห็บวานนี่
โอ้บ้านลูกหาสิเว้าบ่
โอ้ยนี่มีบักเห็บมันก็ต้องลมพร้อมแล้วเนาะ
อืม
ทั้งที่นะบ่มีมีแต่พ้นสวรรค์พ้น
เห็นอัน เห็นบ่เตียงหาลงหลังคาไปครึ่งหนึ่งแล้ว
แม่นล่ะ เสียหายหลายดีได้บ้านเอื้อยน่ะแล้วก็
สาธุ
อันไฟบ่มาเนาะลักเสาไฟหักครึ่งเลย
เอาขึ้นเฮ็ดแล้วเลยบ่
เอาขึ้นแล้วแล้วไปตู้แล้ว เพิ่น
เออ
แปลงได้แล้วก็พอดีไผมาก็สากแบตนางก็บ่ได้ดินโทรศัพท์เป็นมือ <laughs> บ่ได้ไปทางไหนเลย <laughs> ไฟบ่มาเนาะแบตโทรศัพท์ก็บ่มีโอ้
<laughs> โย่ ย่านกับปานนี้เลยเนาะเป็นแนวนั้นเลยกัน
ย โดย อยากมือกลัวพุ่นแหละ เพื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะรักเสา
อืม
เฮือนซานลานแป้นโอ้ยเสียหายหลายเลยแม่ตู้เอ้ยเถียงไร่เถียงนานำมันน่ะ
จักหลังค่ะ
ซาฮู้ๆมาก็โอ้สองหลังสามหลังพุ่นใด
เออ
แล้วก็แถวมันนี่บ้านใหญ่เนาะมันก็ฮู้บ่ทั่วนะฮู้แต่แบบเขตแถวใกล้หั้นนะนางว่าคือแถวอื่นก็คือสิอันนั้นคือกันแหละนางว่า
แม่นเลย ป๊าดโต มันก็เต็มหมดเลยเนาะหมดผู้อันแหละ
ว้านางก็ตั้งแต่ใหญ่มานางก็บ่เคยเห็นแบบนี้จั
<laughs>
กเทื่อ
บ่เคยบ่ลูก
โดย อันคือหลังคาเฮือนเพิ่นน่ะก็เปิดไปโอ้จะเกือบเบิดหลังเลยนะ แต่อีตนเราได้เราว่าโอ้ยสินอนไสเด้มื้อแลงน่ะเฮือนเราก็เปียกแล้วเนาะเพราะว่าหลังคาไปเบิด
อืม แล้วแล้วบ่บัดนี้
ยังเพิ่นยังให้สร้างมาเฮ็ดให้อยู่
เออ
อ้าตายอีตนเพิ่น
ลมแรงโพด
ตายแล้ว จะไปว่าลมก็ดอกกระเดียบนลมก็ได้เฮือนไปเป็นหลังสองหลัง
เฮือนสาวไร่พาเลาะกับแม่ตู้ฮู้อยู่บ่
โอ้เห็นเพิ่นลงเพจวานนี่เบิ่งในโทร้ศัพท์
โอ ยตายอีตนเพิ่นได้นั่นก็ได้
แล้วแล้วอันนั้นยังบ่ได้แล้วบ่เพิ่นนะ
ยังแม่ยังเพิ่นยังเอาสร้างมาเฮ็ดอยู่
โอ้หลายเนาะจนจากเบิด
โดยโอ้คันนั่นก็เบิดหลายหมื่นเติบได้น่ะ
โต
แล้วก็ข้างเฮือนนางก็เปิดไปสังกะสีนั่นก็ซองแผ่นนั่นก็ได้
อืม
ตอก คือมื้ออื่นจะขึ้นเฮือนเนาะพายุเข้าตอนแลงนี่ก็สังกะสีแล้วจนไป
ว้าโต
แล้วก็กุมตอกอันน่ะนั่นเบิดคืนแล้วก็ได้พอมื้ออื่นเช้าบัดขึ้นเฮือนเนาะ
โดย
โอ้ยเราอะสร้างเป็น
ตายสร้างเป็นแท้เนาะอะไรก็ฮุบสะโลดฮุบสะโลดโอ้ยคือโง่แต่ข่อยแนมลุ่มแต่ข่อยบ่มีบ่อยู่เลยลูกเอ้ย
โดยแม่นแหละเอ้ยนางว่าสร้างเป็น เพิ่นว่าบ่ได้เป็นมาแบบนี้หลายฟ้าหลายปีแล้วจนลืมแล้วเพิ่นว่า ล้มแฮงเป็นตาย้านดีได้แม่ตุ
เอาตั้งแต่กี้เพิ่นว่าลมแดงเนาะเข้าบ้านตั้งแต่แม่ยังน้อยเพิ่นลมแดงมาแล้วลมแดงมาแล้วแล่นเพิ่นแน่บ่มีบทเขาแล่นเขาข้อไก่เป็นยังน้อย
โดย <laughs>
เขาไปแล้วเพิ่นหาบ่เห็น แต่ลมเศร้าเลย
อืม
ลูกเขาไปสิได้ลูกเขาไปสิได้เพิ่นไปหาแหละ
โดย
เขาข้อไก่บ่แล้วบ่มีบทไปบ่ไปได้หาผู้ใหญ่เพิ่นย่านแฮงเด้
โดย
เพิ่นแล่นเขาข้อไก่ เพิ่นเศร้าลมแล้วก็แม่หาแน่
ใครอยู่พี่ตกซื่อๆเนาะมันบ่ได้ลม
โดยสาธุยังว่าบ้านบ่ได้ลมบ่ได้สร้างก็ยังอยู่ในนี้แหละ น้ำสร้างอันเล่มลมก็สร้างกะที่หัวแม่นี่แหละ
<laughs> ย้านแหล้วเนาะแม่ตุ
แล้วก็นั่งโคตรอยู่ในตารางนี่แหละแม่ก็ได้
นางก็บ่เคยพ้อเคยเห็น
ลมมาวานนี่
เป็นตาย้านแฮงอีหลีลมก็โพดว่าลมอีหลีเนาะแต่เก่าเคยเห็นแต่ในโซเชียลในอันนั้นน่ะ
โอ้ยถั่วบ่ได้เดี๋ยวนี้นะลูกเอ้ย
เบิ่งเฟซบอกเฟซบุ๊กนำบ้านอื่นเมืองเพิ่นน่ะมาเจอกับบ้านเจ้าของแล้วป๊า
เขาบ่ได้แล้วพอแล้วได้ คงว่าปีกายนี่ปีแล้วนี่เนาะเพิ่นบ่ได้ลมบ่ได้นั่นเด้ตกบ่ได้ตกแห้งเด้
โดย อืมโดย
ป้า หมดหมด
เฮือนซานลานแป้นก็แล้วไวดีเนาะแม่ตู้นี่
โอ้ยแล้วเนี่ยลูกเอ้ย แล้วก็คือจะเว้าอยู่นั่นนี่แหละก็จะเว้าอยู่นี่แหละ
ใกล้สิแล้วเลยทุกคนเลย ฮ่า
ยังบ่ได้ติดบ่น่ะเอ้ยไผได้ โอ้หมดเนาะอันนี้
โดยเดี๋ยวลูกขอตัวเลาะถ่ายเบิ่งในเด้อแม่ตู้เด้อแถวเขตเฮือนนี่เนาะ
ถ่ายโลดลูก
โดยเนาะ
สร้างก็อยู่ลงเบิดให้หนาวาน
อืม <laughs> ทางนี้น้องอุทัยเพิ่นกำลังก่อไผ่อยู่ทุกคนเลยเพิ่นกำลังเฮ็ดกินให้สร้างเนาะ
ย่านลม
มาบัดนี้ก็ โบกสาบไปเลยอันนี้เนาะโอ้ทุกคนเลยใกล้จะแล้วเลยเนาะ คือทางสมุกดาวันก็บ่ได้มา กะ3มื้อทุกคนเลยเนาะ บ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นก็มาบัดนี้ก็ค่อนข้างมาทางอ้ายสร้างเพิ่นก็ เฮ็ดแล้วเบิดแล้วนี่เนาะเฮือนซานลานแป้นก็ได้ โบกสาบเบิดเลยเนาะ ค่อนข้างว่าไวขนาดเลย <laughs> เดี๋ยวทางสมุกดาวันก็สิพาเลาะเบิ่งรอบๆเนาะ อันนี้เพิ่นก็จะหากา น่าจะสามมื้อเช้านี้เนาะทุกคนเลย ทางเฮาก็ขึ้นบ่ได้เนาะมันบ่มีหัวบันได เฮาก็จะถ่ายแต่ทางในให้เบิ่งทุกคนเลย สบายดีเด้ออ้ายเด้อ <laughs> เด้อ สาบแล้วเบิดได้บ่นี่อ้าย
มีหยังหรอก
สาบแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้วแต่มันเสาทางหน้าเด้
โดย
เสา
โอ้ตอนนี้เพิ่นก็กำลังอันสาบเสาอยู่ทุกคนเลยแต่สามมุกดาวันก็สิพาเบิ่งรอบๆเพื่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง ทางเพิ่นสาบต้นเสาพุ่นเนาะ อันนี้ก็โอ้แล้วไวดีทุกคนเลย โบกสาบแล้วบ่แล้วนี่เนาะ อืม ป้า ให้เด้อทุกคนทางสร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่เนาะ สำบายดีเด้ออ้ายเด้อ
โดย
ว่าสาบ
สบายดี
โดยเนาะ ว่าสาบสิแล้วบ่แล้วอันนี้ สาบเสาบัดนี้ก็คือเบิดบ่อ้ายนะ แล้วแล้วบัดนี้เนาะ โอ้
มันจะได้สาบว่าเนี่ยมันบกเดียมันบกแข็งอะ
<laughs> เบิ่งวิธีเป็นสาบเนาะทุกคน ไวขนาดเลย ใครแน่แต่มันบดเนาะอ้าย <laughs> คันแดดแล้วพอแห้ง
ไอ้เนี่ยโยฝนตกมาเลย
โดย
ตกวันนี่ก็ดีแต่บ่มีลม
ใครอยู่เนาะบ้านนานี่โอ้ย จนว่าบ่ได้ใช้ไฟมือกลัวพุ่นน่ะ
ยังบ่ได้เอาอยู่บ่ไฟ
แล้วแล้วอ้ายเพิ่นหากันแล้ววังช่วง9โมงนี่นะ
เมื่อคืนนี้นะบ้านกระดับเพื่อ
โอ้ทั้งพี่ก็รับคือกันบ่ อืมดำหาแต่ว่าบ่ได้เป็นคือบ้านนางหรอวะ
บ่
<laughs> บ้านนางอันตรายบ่ไหวแล้วบัดนี้ จนว่าลักเสาไฟหักครึ่ง
ไม่ลมทับผมไม่อยากหักขึ้นเลย
ซาฮู้มาเห็นเขาเจ้าว่าแบบลมมันมาแรงเนี่ยแบบ มันอันอิหยังพายุเอาสังกะสีมาแล้วพอทีนี้มันไปค้างเสาไฟจั่งซี้นะบัดนี้ลมมัน ตีใส่แล้วบัดนี้ ลักเสาไฟหักครึ่งเลยบัดทีนี้ อ้า บ่มีไผมาเด้อเพิ่น ตอนนี้เพิ่นก็กำลังโบกเสาทุกคนเลย ต่อเติมต้นเสา ไวอีหลีเนาะ
บ่ ได้ มันไม่พอ
ทางพี่ก็ให้แต่แบบว่าฝนตกแล้วแบบบ่ลมทุกคนเลยป้าคันคือทางบ้านสมุทรวันน่ะพอแฮงเนาะ ลมมาแบบโอ้เป็นตาย้านหลาย
เออ เออ โอ้
ยันละลืมแหละ
แล้วบ่ได้ใจ อย่าลืมอ่ะ
สงสัยมื้อนี้ เพิ่นน่าจะเฮ็ดแล้วนะ สาบต้นเสาทุกคนเลย เดี๋ยวทางเราสิพามาเบิ่งทางนี้อีกเทื่อนึงเนาะ
เป็นอยู่ที่น้อง
โอ้บ่ขี่บ่เป็น ขับบ่เป็นก็ว่า
เฮ้ทุกคนเลย
เป็นคน
ตอนนี้น้องอุทัยเพิ่นก็ อยู่เทิงเนาะเกี่ยมเครื่องเฮ็ดอยู่ก็กินให้สร้าง เพื่อนเพิ่นก็แล้วเบิดแล้วอันนี้เนาะ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาวันก็สิขอโตวอำลาพาจากเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ท้ายนี้สาวมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อ